หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าเหล่าดาราดังในวงการบันเทิงบ้านเราหลายคน ต่างก็เคยมีเส้นทางที่ไม่ธรรมดา บางคนเคยรับราชการอย่างเต็มตัว แถมบางรายยังมียศติดตัวถึงปัจจุบัน และเมื่อได้เห็นรายชื่อแล้วต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว เพราะแต่ละคนไม่เพียงแค่หล่อสวยและมีชื่อเสียง แต่ยังมีความสามารถรอบด้าน และมีบทบาทสำคัญในภาคการราชการอีกด้วย เริ่มจากร้อยเอกบรมวุฒิ หิรัญยัษฐิติ นักแสดงรุ่นใหญ่ที่ยังรับราชการทหาร สังกัดกองทัพบกอย่างภาคภูมิใจ ตามมาด้วยป้อง-ณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ พระเอกหน้าคมที่ใครจะไปเชื่อว่าเคยเป็นนักเศรษฐกรอยู่ที่สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ กระทรวงการคลัง ส่วนจิ๊บ วสุ แสงสิงแก้ว ก็เคยรับตำแหน่งกงสุลไทยในสิงคโปร์นานถึง สี่ ปี ถือว่ายิ่งใหญ่ในสายงานต่างประเทศ ยังมีนีโน่เมธานีบุรณศิริ ที่ได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาสมทบในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปทุมธานี ส่วนหมอก้องสรวิทย์สุบุญ นั้นเป็นนายแพทย์ทหารที่ปฏิบัติงานในกองบัญชาการกองทัพไทย และกระทรวงกลาโหม และคนสุดท้ายที่หลายคนอาจไม่รู้คือ พททสงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับ กอรมน นอกจากจะพาไปส่องดาราที่เคยรับราชการแล้ว ยังมีการอัปเดตข้อมูลเงินเดือนข้าราชการใหม่ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ผู้ที่บรรจุใหม่จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน พร้อมมีการปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นตามระดับวุฒิ เช่น ปวช เริ่มที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท ปวส เริ่มที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ปริญญาตรี เริ่มที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ปริญญาโท สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท และปริญญาเอก สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบ บาท งานนี้หลายคนถึงกับอยากสมัครข้าราชการตามดารากันเลยทีเดียว